สำนวนภาษาสเปนในการพูดว่าอากาศร้อนนะคะ เราสามารถใช้อะไรได้บ้าง เรามาดูกันนะคะ ในการพูดถึงความร้อนเนี่ยนะคะคำแรกที่ทุกคนควรจะต้องรู้จักนะคะ คือคำว่า calor ค่ะ calor นะคะ เจ้า calor ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วมันแปลว่า heat หรือว่าความร้อนค่ะทุกคน แต่ว่าคนสเปนจะใช้คำนี้เนี่ยนะคะ ในการพูดถึงอากาศนั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูสำนวนที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราจำสำนวนอะไรที่ KRUPAI สอนวันนี้ไม่ได้ อยากให้จำอันที่หนึ่งได้นะคะ อันที่หนึ่งใช้ง่ายสุดๆ ใช้เยอะสุดๆเลยด้วยนะคะ คือคำว่า qué calor qué calor นะคะ qué เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่า what นะคะทุกคน แต่ว่า calor ตัวนี้ก็คือร้อนใช่ไหมคะ เราใช้ qué มาบวกกับคำนามหรือบวกกับ adjective นะคะ ในการที่เราต้องการจะชมนั่นเองทุกคน หรือว่าชมว่ามันจุดๆๆๆนะคะ qué calor qué calor ก็คือโอ้ยอากาศร้อนมากนะคะ มันร้อนจังเลยแบบนี้นะคะ qué calor นะคะ อันที่สองนะคะ me muero de calor me muero de calor นะคะคำว่า me muero นะคะ จริงๆแล้วมาจากกริยา morirse ค่ะ morirse ก็คือแปลว่าตายนั่นเองนะคะ me muero de calor ก็คือแบบร้อนจนฉันรู้สึกเหมือนฉันจะตายเลยอะเธอ me muero de calor me muero de calor นะคะ อันที่สามนะคะ esto es un horno esto es un horno นะคะคำว่า horno ตัวนี้นะคะ แปลว่าเตาอบนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเป็นการเปรียบเทียบนะคะว่า this is oven นะคะ หรือว่านี่มันเตาอบชัดๆเลยนะคะ esto es un horno เปรียบเทียบก็คืออากาศร้อนเหมือนอยู่ในเตาอบนั่นเองนะคะ อันที่ 4 นะคะ esto no es calor es fuego หูยนี่มันไม่ใช่ความร้อนแล้วนะเนี่ย มันคือ fuego ค่ะคำว่า fuego ก็คือแปลว่า fire นั่นเองนะคะ หรือว่าไฟนะคะ เพราะฉะนั้น esto no es calor es fuego โอ้ยนี่มันไม่ใช่แค่แบบอากาศที่ร้อนนะเธอ มันเหมือนไฟเลยอะมันร้อนมากนะคะ อันที่ 5 นะคะคำนี้เนี่ยเป็นคำที่อยากนำเสนอนะคะ คือคำว่า bochorno นะคะ bochorno ตัวนี้จริงๆแล้วมันแปลว่าร้อน แต่เป็นการร้อนแบบอบอ้าวนะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ร้อนแบบอบอ้าวนะคะ ก็ใช้อันนี้พูดได้นะคะ ในประโยคที่ยกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Vaya bochorno hace hoy นะคะ โอ้ยหูย vaya ตัวนี้ก็คือเหมือน come on นะคะ ก็คือแบบ โอ้โห วันนี้มันแบบอบอ้าวจริง ๆ นะคะ hoy ก็คือแปลว่า today วันนี้นั่นเองนะคะอ่ะมาทบทวนอีกที เดี๋ยว KRUPAI พูดแล้วทุกคนลองฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ Qué calor อันที่หนึ่งค่ะ อันที่สอง me muero de calor me muero de calor อันที่สามนะคะ esto es un horno อันที่สี่นะคะ esto no es calor es fuego และอันที่ห้าค่ะ Vaya bochorno hace hoy โอ้ยวันนี้มันอบอ้าวจริง ๆ จ้า ลองไปฝึกกันนะคะทุกคน